สวัสดีครับ ผมเด็กชายเตชิต เทียบจิตเลขที่หกครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายปัญญาเลขที่สิบหกครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง Nattawadee โพแพร เลขที่ สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิสารัตน์ รัตกลาง เลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปิยภัค โพกลาง เลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอรดาคุณผลเลขที่ สามสิบแปด ค่ะ ความขัดแย้งในครอบครัว ครอบครัวเป็นสถาบันที่เล็กที่สุด ซึ่งมีตั้งแต่สองบุคคลขึ้นไป นิยามของคำว่าครอบครัวและสมาชิกในครอบครัวของสังคมปัจจุบัน ครอบครัวหมายถึง คนตั้งแต่สองคนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์ทางการแต่งงานทางสายเลือด
สมาชิกในครอบครัว ประกอบด้วย พ่อแม่ลูก แต่บางครอบครัวอาจมีลุงป้าน้าอา และปู่ย่าตายายอยู่ด้วย ความขัดแย้ง เป็นสถานการณ์ที่เกิดจากบุคคลที่ต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือการที่บุคคลมีความแตกต่างในค่านิยม ความสนใจ แนวคิด วิธีการ เป้าหมาย โดยที่ความแตกต่างนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกัน และไปด้วยกันไม่ได้
สาเหตุความขัดแย้งในครอบครัวของวัยรุ่น ความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว นอกจากความคิดเห็นไม่ตรงกันในเรื่องต่างๆ ภายนอกแล้ว ลูกอาจมีความขัดแย้งกับพ่อหรือแม่ หรือผู้ปกครองภายในครอบครัวได้มาก ความขัดแย้งระหว่างสองวัยนี้เกิดขึ้นได้จาก หนึ่ง ด้านสรีระสอง
มาก่อน
ด้านจิตใจ สังคม สาม ด้านสังคมวิทยา วัยที่ต่างกันเป็นสาเหตุของความขัดแย้งในพ่อแม่ผู้ปกครอง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พ่อแม่หรือผู้ปกครองยังปรับตัวไม่ทันกับการเจริญเติบโตของวัยรุ่น ยังคอยติดตามช่วยเหลือดูแลเขาเหมือนยังเป็นเด็ก ไม่มีโอกาสทางอิสระเสรี ความคิด การตัดสินใจ การใช้ชีวิต สอง ค่านิยม เศรษฐกิจ สังคม ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ถ้าพ่อแม่หรือผู้ปกครองไม่ยอมรับชีวิตของวัยรุ่นเด็กในโลกใหม่ สังคมใหม่ ก็อาจมีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับวัยรุ่นได้ สาม พ่อแม่หรือผู้ปกครองยึดความคิด ความสามารถ ประสบการณ์ ความรู้ของตนเป็นมาตรฐาน คาดหวังการกระทำของวัยรุ่น หากพ่อแม่หรือผู้ปกครองกับลูกไม่เข้าใจกันและไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน ก็อาจเกิดความขัดแย้งขึ้นได้ สี่ สภาพของวัยรุ่นเอง เช่น รักอิสระ ชอบความท้าทาย ชอบลองประสบการณ์ใหม่ๆ เกิดความสับสนของอารมณ์และความคิด เป็นสาเหตุหนึ่งของความขัดแย้ง
ความขัดแย้งระหว่างวัยรุ่นกับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ครอบครัวมีอิทธิพลการเปลี่ยนแปลงอย่างมากทางร่างกาย ซึ่งเป็นผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจควบคู่มาด้วย ความขัดแย้งที่ปรากฏอยู่โดยมากระหว่างเด็กวัยรุ่นกับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง
ผลกระทบจากการเกิดความขัดแย้งในครอบครัว หนึ่ง ครอบครัวไม่มีความสุข สอง เกิดความแตกแยกภายในครอบครัว สาม สัมพันธมิตรลดลงเกิดจากความขัดแย้ง สี่ ใช้ความรุนแรง ห้า ลูกๆขาดความอบอุ่น หก ส่งผลต่อสุขภาพจิต
เรื่องแนวทางการป้องกันแก้ไขความขัดแย้งในครอบครัว การป้องกันแก้ไขความขัดแย้งในครอบครัวมีหลากหลายวิธี ซึ่งแต่ละครอบครัวไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการแก้ไขปัญหาเหมือนกัน แต่อย่างน้อยโดยหลักการควรปฏิบัติตามนี้ หนึ่ง ไปพักผ่อนร่วมกัน หมายถึงการที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองได้มีกิจกรรมในการพัฒนาพักผ่อนหย่อนใจในเวลาว่างหรือรับต่างๆ กิจกรรมที่สอง การมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นและให้ความส่วนรวมกับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ในการแสดงความคิดเห็นและรับรู้ปัญหาของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง เช่น การเงิน และการปัญหาในการทำงาน ข้อที่สาม การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ หมายถึงการที่ลูกได้มีส่วนร่วมกับพ่อแม่หรือผู้ปกครองในการตัดสินใจกระทำสิ่งต่างๆ ภายในบ้าน เช่น การจัดมุมบ้าน การจัดระเบียบกฎเกณฑ์ในบ้าน ข้อที่สี่ การที่ลูกยอมรับกฎเกณฑ์มาตรฐานของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง หมายถึงการที่ลูกเห็นด้วยกับความคิดเห็นของพ่อแม่หรือผู้ปกครองในด้านการเรียนการทำงาน ทัศนคติ และยินยอมทำตามกฎเกณฑ์ที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองกำหนดไว้ด้วยความยินดี ข้อที่ห้า การที่ลูกมีความรักและเคารพพ่อแม่หรือผู้ปกครองโดยการเชื่อฟังพ่อแม่หรือผู้ปกครองไม่ขัดใจ ทำให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองไม่เสียใจครับ